สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านวันนี้นะครับ โอ้มาดู มาแวะมาเยี่ยมพี่ยอดรักนะครับ
มันจะเจ็บหรือไหม มองละหันละผมวิ่งไงไอ้
แวะมาเยี่ยมพี่ยอดรักตกมันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอ้ตกมันหนัก
อ้าวสวัสดีครับ MC ครับ
สวัสดีครับ อันนี้ก็คือ เพิ่งศึกแล้วครับ
เพิ่งศึกได้2 วันแล้วครับ
เพิ่งศึกได้2 วัน ก็มา ดูแล
มา
เต็มตัว
ธุระป่ะ
ครับผม
มาธุระแล้วมาเยี่ยม พี่ชายเนาะ
ครับผม
มาเยี่ยมยอดรัก มาอัปเดตยอดรักหน่อยเผื่อ FC คิดถึง
ครับผม
FC เหมือนกันแหละ
มาถ่ายให้
แต่อยู่ในใจเสมอไม่รู้ FC แปลว่าอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อันนี้ตกมันได้กี่เดือนแล้วครับ
เดือนหนึ่งพอดีครับ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งวันนี้เลยวันที่3ที่4
คิดว่าประมาณกี่เดือนในวันนี้
2-3 เดือนหรือมั้ง น่า3 เดือนเลย
เพราะว่าปีนี้อ้วนมากเลยนะครับ
ครับถ้าเขาไม่สมบูรณ์เขาไม่ตกมันหรอก
ยังเข้าใกล้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลยไม่กล้าเข้าเลยครับ
นี่นะครับ เพราะว่าพายอดรักนี่ตกมัน
ผมกลัวอะไรผมกลัวแต่ยามันโดนเร็วใส่ให้
เพราะว่าช้างตกมันนี่อันตรายมากเลยนะครับเพราะ คือว่าเหมือนคนเมาใช่ไหม
ทางตกมันก็เหมือนคนขาดสติ
คนขาดสติไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
ครับผมเมา คลั่ง จำอะไรไม่ได้
อันนี้ก็
อาการบ้าคลั่ง
ไม่มีสับปะรดเลยครับ
ไม่มีหรอกครับมีกับกินหญ้ากินอ้อยบ้าง
กินยากินย่อย
สับปะรดก็ นานๆที่
แต่ว่าแบบนี้เขานอนไหมครับเวลาเขาตกมันนี้เขานอนไหมครับ
นอนครับ
นอน
ตอน ไอ เดือนที่ผ่านมาไม่ได้นอนหรอกฝนตกทุกวัน
อ๋อ
ฝนตกช่วงปลายฝนต้นหนาว
ยืนนอน
น่าจะเดือนนอนแล้ว เพิ่งหยุดตกได้กี่วันนี่
อันนี้ใส่ปอกงาก็หลุดออกเลยใช่ไหมเนี่ย
ออกหมดแล้วไม่เหลือเลย แข่งกินทุกวัน
แทงดินทุกวัน
แข่งมาแต่ฟังนี่
ดู โอ้โหเข้าปากเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เข้าปากแล้วเข้าปาก2-3 วันแล้วไม่กินหญ้าไม่ค่อยกินหญ้า ตกมันแล้วน้ำมันไหลเข้าปากไม่ค่อยกินหญ้าไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนกินหมด นี่กินแต่ลำมัน ทีแรกเขากินช้างตกมันส่วนมากไม่ค่อยกินหญ้าหรอก
ครับ
ตอนนี้มันเข้าปากแล้วไม่ค่อยกินมันเซไอ้ มันซาปากมันกินปากนะสังเกตดูกินสู้กินไปอย่างนั้นแหละกิน เมื่อก่อนนี้โยนหญ้าไม่ค่อยเยอะหรอก กินหมด สับปะรดไปนี่โยนสับปะรดก็เยไม่ได้หรอกเขาแทงเล่นหมด นี่อากาศ ยังร้อนหน่อย ให้กินน้ำช่วงนี้ดี
ครับ
กิน5-6 โมงเย็นไม่ได้หรอก สายยางพังหมด
<laughs> ดึงเลยนะครับ
ดึงเลยแทงด้วยเตะซ้ายเตะขวา ตรงโล่คนหนึ่ง ดึงสายยางออกมันเหยียบไว้ ต้องหาอ้อยโยนโล่ ทำยกขาขึ้น
อ๋อ
สายยางทุ่มหมดแล้วเส้นหนึ่งอยู่นี่ขาดหมด
ต้องซื้อสายยาง ใหม่ตลอด
สายยางมาใส่ไม่ให้
<laughs> เปลืองสายยาง
มัวแต่ให้ช้างกินน้ำคุยกัน
<laughs>
อย่างเงี้ยนี่
เออ
จับมือหนึ่งแต่ว่ามันปุ๊ดไป
เปลืองสายยาง
เรื่องสายยางมันก็แทงสายยางเล่นมันก็ทำใส่เราก็ทำอะไรมันไม่ได้
เออ
เปิดน้ำมากินเปิดช่วงนี้ ช่วงเช้าช่วงเย็นเปิดให้
เออ
มันห้าว
ผมกล้ามึงน่ะกันตุ๊
นะครับรักก็ตกวันก็โหลเหมือนเดิมเนาะ
เออ
เสโนทองคุณว่าไงครับฝากช่องด้วยนี่ช่องอะไรนี่สองคนนี่
ไม่ช่อง
ฮะ
เออ
ไม่ช่องไม่ช่องเขาเนี่ยเนาะ
อยู่ว่าช่องจม
ใช่
ต่อแล้วจะต่อไปจะกันนะจะขึ้น
ฮะ
จะส้มนี่เนี่ยไปจ้า
ภาคสามขึ้นมาแล้วครับ
ไอ้มา
มา
ภาคสามภาคสองจบแล้วได้ภาคสามจบแล้วได้
3 4
เออ
ภาคสาม
4 5ไงแล้วเนี่ยพระเจ้าส้ม
เออ
พระเจ้าส้ม
ไม่ใช่ภาคสาม
ไม่กินหรอกครับเพราะว่าไอ้น้ำมันไหลเข้าปาก ดูแล้วนะครับ นี่น้ำมันไหลเข้าปากเลยเหมือนจะแบบฝาดปาก
มันคือตั้งตั้งเนาะ
เออ
เนาะเนาะหน่อย
เขา
คือจ้าไอ้เราไอ้ห้วยกำลังเนี่ยนะมูให้ เคยรับรู้เรื่องแกเยอะอยู่แล้วไอ้มุดพุ่งล่ะไอ้กันมาขยะก็ลงพุ่งล่ะ นั่นนี่ไอ้กำลังตลอดเนี่ย นะเยอะเขาเป็นดึกนี่
เออ
ไอ้กีกลอยซับ ลอยเรียกคิดไป
เขา เขาจะเขาตกมันช่วงเดือนนี้ทุกปีใช่ไหมครับ
ช่วงต้นหนาวปลายฝนนะครับ
อืม
ระยะนี้นะครับ พอปีนี้เขามาอยู่วัดแล้วเขาอุดมสมบูรณ์หน่อย
ครับ
อาหารการกินเยอะ
ดูหุ่นนะครับสูง ยาวเขาดี
อาหารการกินเยอะ
นะครับ
ทั้งกล้วยสับปะรดอ้อย
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง ตรงเข้าพรรษาในญาติโยมเข้าวัดเยอะ อาหารกินก็เยอะ แล้วออกพรรษามาไปให้หมด
<laughs> งวดนี้ตกแรงกว่าทุกครั้งใช่ไหมครับ
ครั้งทุกครั้งตกแค่ เส้นเล็กๆ15
เออ
วัน มัดไว้อีกเดือนหนึ่งก็ค่อยเอาออก อันนี้เอาตก2-3 เดือนก็ต้องค้างไว้สัก15 วันหรือเดือนหนึ่งค่อย เอากล้าออกเลยเอาจนลูกตามันยุบขวางเส
ฮะ ฮะ
อันนี้สั่งไม่ได้เลยพูดไม่ได้นะ เรียกมาไม่มาหรอก
ฮะ ได้ยินเสียงไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เออ
ต้องให้คนอื่นโยนยาให้กิน อันนี้มันใครเล่นเนาะมันร้อนตอนเช้าโยนยาให้กินไม่ได้มันเสียบดินมาเลย
ควัน อืม
ต้องให้คนอื่นโยนให้
แต่ว่าตอนนี้มันร้อน
ร้อน อยากกินน้ำ
อ๋อ ถ้าอยู่ในโรงเนี่ยสงสัยโรงพังเลยเนาะ
ลงพังไม่เป็นไรลูกกลัวง่ามันพัง
นี่
<laughs>
อ่ะ สองคำเขาเนาะ
อ่า
มันอะไรต้นไม้ไม่ใช่งามันพังหักหมดวะเป็นหมด
ครับ เขานิ่ง ฟังเสียงคนพูดนะครับเนี่ย คือว่า
ไอ้ แน่
เขาคิดอยู่นะครับว่ามึงตอนไหนมึงจะเข้ามา
บอกว่าใครก็ได้ช่วงนี้อยากปะทะ
อืมอยาก
อยากเจอวะ
อยากเจอครับช่วงนี้
อยากเจอ หางลุดหมดแล้วนุ่นเฮียนหมดแล้ว
ธรรมดาแหล้ว
เป็นอะไรเลย เป็นคำว่าปีซีเรียมเลยบิด
ตอนนี้อ่างเนี่ยเทิบนี่ตอนนี้ลมนี้ ลึงไอ้ห้อยอยู่ทางนี้นะอาจจะชกพวงนี่คือกระจานไป
อ่า แฉะเฉอะแฉะเลย
อาจอาจารย์เลยละลารูปป้องกล้องเพื่อไอ้ไปไปจ้า
<laughs>
ขณะที่ห้อยจะไม่ว่ากี่ เพื่อนเอาต่อยเอาไป นอกเล็กคลิปมาไปช้างโน่เนี่ยเก็บขี้ออกไม่ได้หรอกเก็บขี้นี่มันเสียงามันแทงดิน
เออ
เพราะไอ้กล้องโทษเพราะไอ้ล็อกนึงละเอาค่อยจัด บ่เคยต่อยพอ ต่อยพอ มาเลยแสดงเอาไปจัดกระเทะเพราะอะไรบ่ค่อยมิ่ง
เออ เออไอแมนฟังหน่อย
เราไอ้กล้องโทษคือเอาไปเก็บเราไปเก็บเพราะเราไปอากี้
อืม
ไอ้อดสมๆนั่นก็เอ็งกัดเพราะแต่กระเทะสาวไปสมเจ้าละ
อืม
ว่าจัดดู
งานี่กี่ยาวกี่เม็ดครับยาวถึงเม็ด
เม็ดแล้วเม็ดเลือดเลย
เม็ด 30เม็ด30เซนหรือว่าเม็ด 20 เซนนี่แหละ
เออประมาณ
ประมาณเม็ด20
ดอกบาเม็ดเลยเด้อ ดอกบาเม็ดเลย จัดเป้าไว้นะ
ไฟโน่นงามิ่งพุทธ
<laughs>
เอออย่างนั้นเนาะ
ไฟโน่นไรตัว
เออ
อืม
เราไฟโน่นทำแน่หนึ่งไรเนาะไรตัวกูบ่เดือกี้
จนบ้าก็มาไฟแล้ว
แต่งานนี้ เดี๋ยวก็ชนผมว่าชนนั่นนี่
อืม บ้าก็มาไฟเลยเนาะไหนฮ้อน
อืม
บางมา
ไอ้ไว้โดะ
บางงานก็
เห็น เห็นอาบัวบานตะเชียนอย่างนี้นะครับแต่ก่อน
เออ เออ กูเดินมาหน้าแน่ได้เนี่ยตีจับได้
เออเออ เออ
แม่นอนไอ้โจบโนจิน่ะเนี่ยเราสะอาดนะ
มันชนกัน แต่ว่า
ทำใจอะไรขึ้นล้อเลยได้กี่
อืม
อะไรจะตีแทบเลยสินี่
จบเลยเว้ย
จบเลยน้อยโดนนาที
ตามมาละมาตะหน่วยอย่างเดียว
น้อยเต็งมาตะหน่วย
อืม
เห็นไหมช้างผมงาหักข้างหนึ่งอันนี้มันอีกมันเอางวงไปอัดฟางข้างหนึ่งนะ
อืม
นี่มันก็เดี๋ยวนี้มันไอ้ตีทาบนะ
โลเอาปุ่มนาจนลักกาสัมสุโน
จำนอเอ้ย เออ
ตนอ
บอกคือนอหนึ่ง
เพราะ
เสียจีลายพื้นชื่อละตะนัวนักคุณนี่
อืม นาไรเสมอดี
พอปรุงเราปล่อยเสมอเนาะ
อืม
พอหังกาเสมอเพียงคีจีเด้ง
อืม
พอในบริงเสมอโนง่ายอารมณ์พูจิมเนี่ยกู
ไอ้พูดจริงมันเนี่ย
อาจจะมีอะไรขึ้นหนึ่งเบื้องไปเสียวัดไปโลมิงคันโลมิงเบื้องเสียวัด
<laughs>
กลงไอ้บนทึกไอ้กลงไอ้จัด เสจัดโมไอ้สมจีนมาหน่อย ตัวสัตว์กาลังสัตว์ที่สมัยตุ โซนอซ้ำเนี่ยส่งคนครึ่งโซนอ
เออ
ไป ไอ้บริงแกโซนไปไอ้ฮุดโซไอ้โก้เลยไป อาเจงนาใกล้พื้นซ้ำเนี่ยพื้นเลยจับเนี่ย
เออ
โอ้
เออไกลพูดลือๆเลย
โยมก่อนจริงนะ
ดันไอ้เจียงให้จนห้าม
แล้วไปห้ามจริงเหรอ
เออห้ามเลย
แม่นนะ
เออ ห้ามหลอกอยู่เลยไปเลย
กันห้ามแล้วนะที่ติดอ่อยอ่ะเพราะอันจึงก่อนติดอ่อยจริงมุดได้
โน่
เอาใกล้ครับตั้งแต่
ไกลครับเราแต่พูดหนึ่งเจียง
เจอนา
ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝาก
เออตายครั้ง
อาจจะให้เราก่อนใกล้สำนี้นี่
ติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ หูผึ่งแล้วครับ